โรงเรียนเรียงราษฎร์อุปถัมภ์เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำตำบล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาส ที่ตั้ง หมู่ 8 ตำบลเรียง อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส จัดตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2523 มีเนื้อที่ประมาณ 45 ไร่ มีจำนวนนักเรียน 24 คน โดยได้รับแรงสนับสนุนจากชุมชนให้จัดตั้งโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนระดับมัธยมศึกษาตลอดระยะเวลา 42 ปี ผ่านการบริหารงานจากผู้อำนวยการทั้งสิ้น 13 คน โดยมีนายมหามะ ดือราซอ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนในปัจจุบัน โรงเรียนเรียงราษฎร์อุปถัมภ์มีจำนวนบุคลากรทั้งหมด 41 คน ข้าราชการ 23 คน พนักงานราชการ 3 คน พนักงานราชการอิสลามศึกษา 4 คน ครูสอนอิสลามศึกษา 4 คน ลูกจ้างชั่วคราวในโครงการประชารัฐจังหวัดชายแดนใต้ 3 คน พนักงานรักษาความปลอดภัย 1 คน และลูกจ้างประจำ 3 คน วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมนำความรู้ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา อัตลักษณ์ มารยาทงามตามวิถีอิสลาม เอกลักษณ์ โรงเรียนสองหลักสูตรสามัญและอิสลามแบบเข้ม สถิติจำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2556 ถึงปัจจุบัน ปีการศึกษา 2556 จำนวน 192 คน ปีการศึกษา 2557 จำนวน 294 คน ปีการศึกษา 2558 จำนวน 299 คน ปีการศึกษา 2559 จำนวน 335 คน ปีการศึกษา 2560 จำนวน 332 คน ปีการศึกษา 2561 จำนวน 341 คน ปีการศึกษา 2562 จำนวน 371 คน ปีการศึกษา 2563 จำนวน 411 คน ปีการศึกษา 2564 จำนวน 407 คน และปีการศึกษา 2565 จำนวน 439 คน
โครงการโรงเรียนประชารัฐจังหวัดชายแดนภาคใต้ โรงเรียนเรียงราษฎร์อุปถัมภ์ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนประชารัฐจังหวัดชายแดนภาคใต้ ตั้งแต่ปีการศึกษา 2561 มีนักเรียนเข้าร่วมโครงการทั้งหมด 35 คน และปัจจุบันปีการศึกษา 2565 มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด 132 คน โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนที่ยากจน นักเรียนที่ถูกทอดทิ้งไม่มีผู้อุปการะ และนักเรียนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้เข้ารับบริการทางการศึกษาอย่างทั่วถึง 2. เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมนอกเหนือจากงานวิชาการดังนี้นะคะ 1. ด้านคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนส่งเสริมและจัดอบรมนักเรียนได้ทำกิจกรรมนอกห้องเรียน สนับสนุนกิจกรรมจิตอาสาภายในชุมชน เพื่อให้นักเรียนมีจิตอาสายึดมั่นในหลักธรรมคำสอนในศาสนาที่ตนเองนับถือ และพัฒนาศาสนารู้จักช่วยเหลือสังคม ชุมชน และบุคคลที่เห็นควรตามสภาพ และสถานการณ์ ส่งผลให้ชุมชนมีการยอมรับร่วมมือกับโรงเรียนทำให้โรงเรียนมีจำนวนนักเรียนเพิ่มมากขึ้นทุกปีค่ะ ด้านที่ 2 กิจกรรมทักษะชีวิต โรงเรียนได้จัดกิจกรรมทักษะชีวิตการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการดำเนินชีวิตตามองค์ความรู้ เพื่อส่งเสริมปลูกฝังอุปนิสัย พอเพียงและเพียงพอให้กับนักเรียน สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และในอนาคตได้อย่างยั่งยืน เช่น การปลูกผักสวนครัว การทำอาหารคาว และขนมหวานต่างๆ และอาชีพอื่นๆ ที่นักเรียนมีความสนใจ เพื่อที่จะนำไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ค่ะ และด้านอื่นๆ นักเรียนสามารถพัฒนาทักษะพื้นฐานในการดำรงชีวิต สามารถช่วยเหลือตนเองได้ตามศักยภาพ และประพฤติปฏิบัติตนให้อยู่ในสังคมร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข เสริมสร้างให้นักเรียนประจำได้มีความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัยต่อตนเอง มีความเสียสละ เอื้ออาทร รู้จักการให้อภัย เป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนและสังคม นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด